ลุงหายไปไหนเนี่ย โทรไปก็ไม่รับสาย ไม่โทรกลับมาด้วย โอ๊ย นี่มันก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ผมติดต่อคุณไม่ได้เลย คุณจะกดอะไรผมนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมีอะไรวะว่ามาเลย ทะเลาะกับลุงมาดิ
กุ้มใจว่ะเพื่อน เนี่ยติดต่อลุงไม่ได้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย นายรู้ได้ยังไงวะ
อ๋อ เปล่าหรอกก็เห็นนายเงียบไปตั้งเดือนไม่เจอหน้าเลย นี่ถ้าเมื่อสามวันก่อนไม่มางานวันเกิดฝนนะ ฉันนึกว่าแกเลิกคบพวกฉันไปแล้ว หากโดนลุงทิ้งไปแล้ววะ
ไม่ขำเลยว่ะ เครียดจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้ก็ปิดเครื่องไปแล้ว บ้านรุ้งอยู่ส่วนไหนของราชบุรีก็ไม่รู้ ฉันจะทำยังไงดีวะ
ฉันจะหาที่อยู่ลุงให้แล้วเอาไปงอเขา ให้ได้แล้วกัน แต่ถ้าลุงมีแฟนใหม่ไปแล้วมึงจะทำไงวะ
โอ๊ย อย่าพูดสิวะ คนยิ่งเครียดๆอยู่ แล้วได้เรื่องยังไงก็โทรมาบอกด้วย ขอบใจมากนะเพื่อน
เออเออขับรถดีๆแล้วกัน
เออสวัสดีครับ ผมหาคนในบ้านหลังนี้ครับ พอดีผมเป็นเพื่อนกับรุ้งครับ
โอ้ยไอ้หนุ่มตอนนี้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่หรอกนู่นเขาอยู่วัดกันหมด หนุ่มขับรถไปทางวัดนู่นอ่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ของรุ้งใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ หนุ่มเป็นเพื่อนรุ้งเหรอ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมเป็นแฟนรุ้งครับ เราคบกันมาได้สักพักแล้วครับ
พ่อหนุ่ม รุ้งน่ะ เสียแล้วนะลูก รุ้งป่วยเป็นลูคีเมีย รู้มั้งไหม เข้าไปกราบศพรุ้งก่อนไหมลูก
โธ่ รุ้ง ผมขอโทษ ทำไมคุณไม่เคยบอกผมเลยว่าคุณป่วย คุณจากไปแบบนี้ แล้วผมจะอยู่ยังไง แล้วทุกอย่างที่ผมทำ ทำไปเพื่ออะไร ผมทำเพื่อเรา แต่คุณไม่อยู่แล้ว ผมนี่มันโง่จริงๆ ที่เอาเวลาที่ควรดูแลคุณ ที่เอาเวลาที่ผมควรจะดูแลคุณ ไปทำแต่งาน ผมขอโทษ มันคงสายไปแล้วจริงๆ ผมเสียใจ
รุ้งฝากสมุดไดอารี่เล่มนี้ไว้ให้นะลูก รุ้งเขาเขียนสมุดเล่มนี้ทุกวัน จนถึงวันสุดท้าย ก่อนตายรุ้งก็เขียนมัน แม่คิดว่ารุ้งคงอยากให้ลูกได้อ่านสมุดเล่มนี้นะลูก